หลวงพี่ present เหรอครับหลวงพี่รู้ใช่ไหมครับ ขออนุญาตติดไมค์ครับ
ใช่ครับ โอเคครับ
ครับ
อาจจะหลุดบ้างนะครับ
ญาติโยมก็รู้นะแล้วก็อย่าลืมในการที่เดินประโยควิเคราะห์นะถ้าเป็นไปได้ก็เอามาพูดบ้างก็ดีนะเราต้องเยอะไม่ต่ำนะ
อะไรนะครับ นามกิจก่อนก็ได้ครับหลวงพี่ ก็ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับเริ่มจากกิจเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ส่วนใช่ไหมครับเป็นคือ นามกับกริยา ก็เริ่มจากนามก่อนนะครับ นามกิจเนี่ยจะแบ่งเป็น3หมวดนะครับก็คือกิตตปัจจัย1หมวดโดยมีกวินะครับกวินี แล้วก็นวุ ตุลูนะครับอันนี้ก็คือ เป็นอยู่ในหมวดกิตตปัจจัย ซึ่งถ้าเกิดแปลเนี่ยมันจะอยู่ในกตุนะครับแปลเป็นว่าผู้แล้วก็ถ้าเกิดลง ตัดศีละเนี่ยจะแปลว่าผู้แล้วก็ปกติใช่ไหมครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็อย่างเช่นกวิเนี่ยก็จะเป็น ลบที่สุดธาตุ แล้วก็ลบตัวมันเองด้วย ก็คือตัวมันก็หายด้วยแล้วที่สุดธาตุก็หายด้วยครับ ส่วนนีเนี่ยก็คือจัตทีฆะต้นธาตุแล้วตัวมันก็หายเหมือนกัน ส่วนนวุเนี่ยก็เหมือนกันครับมีที่มีนอนเนนทั้งหมดเนี่ย มันจะทีฆะหมดเลยทีฆะที่ต้นธาตุ แล้วก็ ส่วนนวุเนี่ยมันจะแปลกตรงที่ว่ามันจะแปลงเป็น อากาศด้วยอีกอากาศครับ ก็เหลืออากาศตัวเดียวเพราะว่ามันไปผสมกับธาตุไปแล้ว แล้วก็ตุ ลบที่สุดธาตุ แล้วก็แปลงตุเป็นตา ท้ายธาตุนะครับ ส่วนรูเนี่ยรูจะลบที่สุดธาตุเหมือนกันแล้วก็ มันจะเหลืออูกับอุไว้บางทีมันก็เป็นอูบางทีก็เป็นอุครับ แล้วก็ ในหมวดที่2ก็คือ กิจจปัจจัยกิจจปัจจัยก็มี2ตัวครับขะก็จะมี หน้าที่หน้าท่าเนี่ยจะมีสุ หรือทุครับ สุดีงามง่ายครับทุชั่วยากใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนนยะเนี่ยเขาจะแปลงเป็น ตัวซ้อน อักขระซ้อนกันนะครับ ครับนยะนะครับ แล้วก็ส่วนหมวด กลุ่มนี้ กิจจปัจจัยเนี่ยเขาจะแปลงได้เป็น กัมมะเนี่ยก็คือแปลว่าอันเขานะครับ แล้วก็จะมีหมวดที่เขาที่กัมมะเหมือนกันแต่ว่าพึง อันเขาพึงแล้วก็อะไรสักอย่างใช่ไหมครับส่วนภาวะก็คือการกับความ แล้วก็หมวดสุดท้ายเนี่ยหมวดที่มันแปลงได้หมดเลย อันนี้ด้วยเหรอครับ อันนี้ก็คือ กิจจะปัจจัยครับอันนี้มันจริงๆต้องมีจุดด้วยครับ กิจจะปัจจัยก็คือ อะ จะมีอะนะครับ ก็คือลงอะก็คืออะมันก็หายไปอยู่แล้ว ก็คืออยู่ในธาตุเลยครับอีก็ มันก็แค่เติมอีหลังธาตุเข้าไป นะเนี่ยนะก็คือเหมือนกันที่เป็นนอนเนนทั้งหมดก็คือทีฆาต้นธาตุทั้งหมดเลย ส่วนตะเวเนี่ย อันนี้พระอาจารย์บอกไม่ออกเราก็ ไม่ต้องจำ เปลืองเมมตรง <laughs> ติเนี่ยติก็คือลบที่สุดธาตุ แล้วก็เติมมันเข้าไปเลยว่าติครับส่วนตุงก็เหมือนกัน ก็จะได้จำน้อยลง <laughs> ไม่ต้องจำครับไม่ออกยุเนี่ยอันเนี้ยจะแบบ วุ่นวายกับเรามากเลยมันแปลงได้แบบเป็นอนะใช่ไหมครับ อนะที่เป็นนอนหนูกับอนะที่เป็นนอนเนน ส่วนออ่างเนี่ยมันก็จะไปผสมกับธาตุอยู่แล้วเราจะไม่เห็นมัน ก็เป็นธาตุที่ต่อด้วย นอนหนูหรือนอนเนนครับ ครับส่วนรูปวิเคราะห์ของนามกิจอ่ะ ก็จะเป็นแบ่งเป็น3อันก็คือตามวาจกอะครับ กตุรูปใช่ไหมครับแล้วก็กัมมารูปแล้วก็ภาวะรูปครับ ส่วน จริงสาธารณะเนี่ยหลวงสาธารณะเนี่ยหลวงพี่ก็ จำเอาเหมือนกันปีที่แล้ว แล้วก็จำไม่หมดด้วย <laughs> เยอะเกินแต่พอได้พระอาจารย์ เราเข้าใจมากขึ้นแล้วเราก็เห็นภาพรวมนะครับว่าแต่ว่าเราต้องจำผังเนี้ยให้ได้ ผังของสาธารณะเนี่ยว่า วิอันนี้คือวินี่คือวิพัฒนามนะครับ ถ้าเกิดเราดูวิพัฒนามออกเราก็จะรู้ว่ามันเป็นสาธารณะอะไร อย่างเช่นอันนี้คือ ถ้าเกิดลงวิพัฒนามที่หนึ่งเนี่ยก็คือกัตตุก็แปลว่าผู้แสดงว่าทำเองนะครับ แล้วก็สองนี่คือถ้าเป็นกัมมะก็เขาจะแปลว่าเป็นที่นะครับสาธารณะ ภาวะเนี่ยก็คือไม่ได้ลงเพราะว่ามันเป็นยุปัจจัยเนาะ ภาวะก็แปลว่าการหรือความ ส่วนวิภัตติที่3ครับก็ถ้าเกิดเราเห็นวิภัตติที่3ลงมาก็แสดงว่าเป็นกรณะก็คือเป็นเครื่องหรือเป็นเหตุ ก็แปลได้2อันนะครับส่วนถ้าเกิดเราเห็นเป็นวิภัตติที่4ก็แสดงว่า สัมปทานะ สาธนะนะครับ เป็นที่เขาจะว่าเป็นที่นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดวิภัตติที่5เนี่ยเราเห็นวิภัตติที่5ก็เป็นอปาทานะเป็นแดนครับแปลว่าเป็นแดน แล้วก็ถ้าเกิดเราเห็นวิภัตติที่7เนี่ยก็แสดงว่าเป็นอธิกรณะสาธนะนะครับแล้วก็แปลว่าเป็นที่คือสังเกตว่าเป็นที่มันจะมีอยู่3ตัวครับ มี2ใช่ไหมครับ4แล้วก็มี7ครับ ส่วนตัวอย่าง ที่หลวงพี่ให้มาตอนแรก ก็จะใช้ของท่านแหละครับแต่ว่าก็ ตอนแรกจะใช้คำว่าเทศนังนะครับเทศนังแปลว่าการแสดงใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าแสดงอะไร เราก็เลย สมาธินิดนึงให้รู้ว่าแสดงถ้าเกิดเป็นคำนามเลยก็คือการแสดงธรรมใช่ไหมครับแต่ถ้าออกเป็น พยัญชนะก็การแสดงซึ่งธรรม อันนี้ก็เป็นรูปแบบ อันนี้คือ พระพุทธเจ้าเหมือนพระพุทธเจ้าแสดงครับมองให้เป็นพระพุทธเจ้าเนาะ <laughs> อันนี้คือพระพุทธเจ้า กำลังแสดงธรรมอยู่ใช่ไหมครับ ธรรมที่ท่านแสดงมาก็แสดงว่าเป็น สองใช่ไหมเป็นกรรมใช่ไหมครับ ใช่ เพราะว่าที่สัทธาในความแสดงนะมันต้องการกรรมใช่ไหม ก็คือพระเจ้าใช่ไหมครับแล้วก็ ความประสงค์ก็คือเหมือนว่าท่านอยากให้ทุกคนเนี่ยพ้นทุกข์ใช่ไหม เนี่ยก็คือเป็นเครื่อง เป็นเหตุใช่ไหมครับ ใช่ เป็นเครื่องเป็นเหตุนะครับ ส่วน ผู้ฟังก็คือพวกเรา <laughs> ฟังธรรมกันนะครับ ก็เป็น สัมปทานะสาธนะนะครับก็เป็นที่ใช่ไหมครับ แล้วก็ ท่านแสดงด้วยคือปราศจากกิเลสคือ มีความหวังดีกับพวกเราทั้งหมดนะครับ ใช่ก็เป็นอปทานะเป็นแดนนะครับ ส่วนสถานที่ที่ท่านแสดงคือทั้งโลกเลยโลกใบนี้ โลกใบนี้คือทั้งโลกเลยก็แสดงว่าโลกเนี้ยก็คือเป็นที่ใช่ไหมครับ เป็นที่อปทานะนี่คือเป็นแดนใช่ไหมครับแล้วก็อันเนี้ยโลกเนี่ยก็คือเป็นที่ที่ท่านแสดง โอเค <laughs> ส่วน <laughs> แล้วส่วนอันนี้กิยากิจนะครับก็ อันนี้แบบรีบ <laughs> กิยากิจก็จะเขาก็จะแบ่งเป็นหมวดก็คือ ยกเว้นอะไรครับ บุรุษกับ บทกับบุรุษใช่ไหม ที่ไม่มี ในของกริยากิจใช่ไหมครับเราก็จะมีแค่วิพัฒน์ก็คือเราใช้วิพัฒน์นามเลยถ้าเกิดเขา นามตัวไหนกระทำเขาก็จะแปลงวิพัฒน์ตามวิพัฒน์นามนั้นใช่ไหมครับ ส่วนวจนะเนี่ยก็เหมือนกันก็คือเป็นทั้งเอกะแล้วก็พหุเลย แล้วก็การเนี่ยการก็คือปัจจุบันการกับอดีตแค่2การ จะเป็นแค่ถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้อันตะกับมานะใช่ไหมครับ ส่วนอดีตเนี่ยก็ใช้ ทั้งหมดเลยยกเว้นอันตะมานะคือตะวันตุตาวีตะตูนะตะวาตะวานะไอ้พวกนี้ก็คือเป็นตูนะที่ปัจจัยสามตัวนี้ แล้วก็ธาตุเราก็ใช้ธาตุ ตามอาขยาตหรือว่าตามที่มีอยู่แล้วครับธาตุเป็นธาตุทั่วไปแล้วก็วาจกเนี่ยก็ กิริยากิจเป็นได้ทั้ง5วาจกเลย แล้วก็ปัจจัยอันนี้ครับที่มาอยู่ตรงนี้รู้สึก เคลียร์มากเลยเนาะเพราะว่าพอ ฟังแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้นนะครับ เห็นใช่เห็นภาพรวมเนาะ ก็คือ กิตตปัจจัยเนี่ยมันจะประกอบด้วยนะครับเดี๋ยวทางแนวนอนก่อนเนาะ กิตตปัจจัยเนี่ยมันประกอบด้วยนะครับ อันตะ ตะวันนะตะวันตุตาวีใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นได้
กัตตุ
กตุแล้วก็เหตุกตุใช่ไหมครับ
แปลว่า
แล้วก็ กิจจปัจจัย กิจจปัจจัยเนี่ย จะมีอนิยตัพพะใช่ไหมครับก็เป็น ใช่เป็นกัมมวาจกแปล ได้เป็นกัมมวาจกภาวะวาจกแล้วก็เหตุกัมมวาจกนะครับ แล้วก็กิจจะปัจจัยก็จะมีมานะตะตูนะตะวานะไอ้พวกนี้ก็คือตูนาทินะครับแล้วก็จะแปลงเขาจะแปลงเป็นยะ ทำให้เรางงด้วยว่า มันจะเป็นของวิพัฒน์นามหรือเปล่าบางทีเขาแปลงเป็นคล้ายๆวิพัฒน์นามแล้วก็วิพัฒน์ คล้ายๆวิพัฒน์ของนามทั้งปุงลิงอิทธิลิงครับอายะอะไรพวกนั้นนะ ทำให้เรางงเนี่ยครับ ส่วนคำแปลนะครับ ถ้าเกิดเป็นปัจจุบันเนี่ยก็คืออันตะกับมานะเนี่ยแปลว่าอยู่กับเมื่อนะครับ ส่วนอนิยตัพพะเนี่ยเขาจะใช้ควรพึง ถ้าเกิดเราเจอตัวนี้เรารู้เลยว่าไม่กัมมะก็ ภาวะไม่ภาวะก็เหตุกัมมะ ต้องมีตติยามารองรับอย่างเงี้ยครับ อัน แล้วก็ ตัวที่ แบบเราเจอแล้วมันดูยากสุดอะครับบางทีมันก็แปล พอมันแปลงตัวมันอย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็เหมือนอันตะปัจจัยเลยเนาะ มันแปลงตัวแบบเราไม่รู้เราคิดว่าเป็นอันตะก็ได้แปลถ้าเมื่อนี้ก็คือเรียบร้อยเลย เนี่ยการแปลงตัวของตะปัจจัยนะครับ ที่สุดธาตุ ที่สุดธาตุก็คือธาตุตัวหลังของธาตุนะเนาะ ที่สุดธาตุเนี่ยเขาจะลบที่สุดธาตุที่มีละ นะมะใช่ไหมครับที่หลวงพี่ท่านจำ shortcut ที่การจำก็คือร้านนมเนาะ ร้านนมเนาะ แล้วก็แปลงที่สุดธาตุของ ตะบวกตะนะครับอันนี้ก็คือมันจะเป็น แปลงให้เรา จาก ท้ายธาตุที่เป็นจะ ช้าปะทะนะครับ อันนี้ จานชามปะทู shortcut การจำนะครับแล้วก็ลบที่สุดธาตุแล้วก็ เป็นแปลงเป็นตัวซ้อน คือ เราบางทีเราจะไม่เห็นตะในนี้เลย ลบที่สุดธาตุแล้วก็แปลงตะนะเป็นตัวซ้อน ก็อย่างเช่นท้ายธาตุที่เป็นทะนะครับ เขาก็จะแปลงเป็นนะนะ ครับ ใช่ครับตัวสุดท้ายของธาตุ คือถ้าลบตัวหน้าธาตุเราก็จะไม่รู้ไงว่ามันธาตุอะไร <laughs> แล้วก็ ท้ายธาตุที่เป็นละนะครับ เขาก็จะแปลงเป็นนะนะ ใช่ครับนอนเนนนะครับ นะนะบางทีหลวงพี่เขียนเรียกไป แล้วก็ท้ายธาตุที่เป็น สะนะครับที่เป็นสอเสือนะครับก็เป็นตะถะ ตอประตักแล้วก็ถอฐานนะครับ ส่วนท้ายธาตุที่เป็น ละ ขออภัยพระที่เป็นพอสำเภากับ ทอธงนะครับท้ายธาตุที่เป็นทอธงเขาจะแปลเขาไอ้สองตัวนี้เขาก็จะแปลงเป็น ทะทะทอทหารตัวแรกนะครับทะแล้วก็ทอธง แล้วก็ท้ายธาตุที่เป็นมะเนี่ยครับตัวนี้เรายังพอเห็นบ้างเขาก็จะแปลงเป็นณตะ เราจะเห็นอ๋อรู้ว่าเป็นตะปัจจัยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ท้ายธาตุที่เป็นหะ เขาจะแปลงเป็นละหะละหะตัวนี้ก็คือรอจุฬาเนาะ แล้วก็หอหีบ ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ